แซ่บ เข้ม
นะ ว่ามันเกือบตก
มื้อนี้คุณแม่เขียวโชว์ฝีมือตำมะละกอเหิมพะนะ <laughs> มาพี่น้องลองเบิ่งดู
ตำฮงตำฮง
เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ตำฮง
เราบอกว่าเราอยากโชว์ฝีมือพะนะพี่น้อง ลองเบิ่งดูสิเข้มหรือสิส้มแบบใด
โอ้โอ้มะละกอ อันนี้มะนาว อันนี้จะตำมะละกอ
ตำมะละกอค่ะตำมะละกอค่ะ
ตำมะละกอ แล้วก็
อือหือกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง ตำมะละกอกุ้งด้วยจ้ะ
ได้แล้วบ่
นี่แต่แม่โบราณเด้อ
สมัยโบราณสมัยโบราณ
ทำแบบนี้
เป็นจีนแม่นไหม
อร่อย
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 นั่นน่ะ
นี
อันนี้ส่งให้หลายๆ
่
ส้มตำ
นี่
แม่เขียวอ้าวโชว์หน่อยค่ะ
ตำกุ้ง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 ใส่บักฮุงโอ้ใส่มะละกอ
ตำยัง
ว่าอีกแล้ว
ตำกุ้งใส่มะละกอแล้วก็ถั่วอันดำๆ
ทุกปีทุกปี
ถั่วปีกับว่าเนี่ย
ถั่วปี
โอเค
ถั่วปี
จ้า
ถั่วที่ได้กินได้ปลูกเป็นปีอันนี้ให้กิน
เอียงละแม่น่ะ
บ่มีหมา
ตำมะละกอใส่กุ้งแต่ว่ากุ้งกับต้องกุ้งลวกได้กุ้งอนามัย
กุ้งอนามัย
แม่นแล้วก็อันนี้ขนมเส้นข้าวปุ้นขนมเส้น
เอียงถือ เสียมเสียเสียมเสียถือเสียมเสีย
เทียมเสียนี่มาจงว่างแบบนี้เห็นบ่ นี
ตาเสียบ่
แซ่บ
เอาซิมเบิ้ง
แซ่บแล้วก็มีอันนี้พร้อมเนี่ย
โอ้โห น่ากินจังเลยเอาซิมเบิ้งด้วยเจ้าของต่ำ
โอ้ขอยก็อยากแห้งอยู่น้ำลายขอยจะแตก
เอานี่ก็ได้วะ ใส่เบิ่งดิ
แซ่บ
เป็นได
เบิ่งดูเป็นได
หยังเกือบ
แซ่บ
ว่ามันตกน้ำนี่มันตกปุ่นจริง
แซ่บ เข้ม
นะ ว่ามันเกือบตก